วันนี้เอาเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ มาฝากในเรื่องของการใช้จุด full stop หรือว่าจุดจบของประโยคนะคะ คือเครื่องหมายจุดนั่นเอง ที่ norway เวลาที่เขาเขียนเรื่องของเวลาเนี่ย ved klokkeslett เนี่ยเขาจะไม่ใช้ colon นะคะ จุดๆเนี่ยบนล่างแบบนี้เขาจะไม่ใช้เขาใช้เครื่องหมายจุดเดียวเจ็ดโมงครึ่งก็ เจ็ดจุดสามศูนย์ แปดโมงเช้าก็ แปดจุดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมคะ เวลาเปิด åpningstid เวลาตามร้านขายของอะไร butikken ใช่ไหมเอ่อสิบโมงเช้า สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ เขาจะไม่ใช้เครื่องหมาย colon นะ ถ้าสังเกตดีๆ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราเขียนเลขหลักเกิน หนึ่งพัน ved tusentall เขาก็จะไม่ใช้คอมมาหรือว่าจะไม่ใช้เครื่องหมายจุดเหมือนกันค่ะ อย่างเช่น สองหมื่น ก็จะเขียน ยี่สิบ แล้วก็เว้นวรรค ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นี่คือ สองหมื่น นะ สมมติแสนห้าก็ หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็เว้นวรรค ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ เนี่ยค่ะ ทริคเล็กๆน้อยๆค่ะ อย่าลืมกด